เกาะติดทุกข่าวสารทั่วไทยกับศูนย์ข่าววิทยุมก.
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงจากศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลาค่ะสำนักงานเกษตรอำเภอยานตาขาวจังหวัดตรังปล่อยแตนเบียนควบคุมแมลงดำน้ำในสวนมะพร้าวตำบลยานตาขาว นายนนพลนาพ่อเกษตรอำเภอยานตาขาวมอบหมายให้นางแพรวพันธ์ทองพิทักษ์นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการลงพื้นที่ปล่อยแตนเบียนอาซีโคเดตที่ได้รับการสนับสนุนจากศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืชจังหวัดสงขลาโดยประสานผ่านกลุ่มอารักขาพืชสำนักงานเกษตรจังหวัดตรังในแปลงมะพร้าวของนางจีรพันธ์กุลรัตน์เกษตรกรหมู่ที่2ตำบลยานตาขาวอำเภอยานตาขาวจังหวัดตรังปลูกมะพร้าวพื้นที่ปลูก5รายจำนวน90ต้นอายุประมาณ1ปี8เดือนเพื่อทำลายแมลงดำน้ำระยะตัวนอนซ่อนตัวกัดกินใบมะพร้าวอ่อนที่ยังไม่คลีแทรกตัวตามรอยพับและกัดกินผิวใบด้านที่พับอยู่กระจายทั่วทั้งแปลงโดยใบที่ถูกทำลายเมื่อคลีออกจะเห็นเป็นรอยสีน้ำตาลแห้งเป็นทางยาวตามใบทำให้ใบอ่อนมะพร้าวชะงักการเจริญเติบโตแตนเบียนอาซีโคเดตเป็นแมลงที่มีประโยชน์ช่วยทำลายแมลงดำน้ำซึ่งสร้างความเสียหายอย่างมากโดยเฉพาะยอดที่ยังไม่คลีทำให้ยอดอ่อนของมะพร้าวชะงักการเจริญเติบโตหากต้นมะพร้าวถูกทำลายรุนแรงติดต่อกันทำให้ทางใบที่ถูกทำลายแห้งกลายเป็นสีน้ำตาลมองเห็นเป็นสีขาวโพลนชัดเจนหรือที่ชาวสวนมะพร้าวมักเรียกว่าโรคหัวงอกหากเกษตรกรพบการเข้าทำลายให้รีบแจ้งอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านหรือเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอยานตาขาวหรืออำเภอใกล้เคียงทันทีณประภัสมณีแสงศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลารายงานค่ะ
รวดเร็ว ฉับไว เพื่อชุมชนไทย ทุกวัน